สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันจันทร์ที่1 พฤษภาคมนะครับ2566ครับผมยังพาพี่น้องเบิ่งอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อเอาเป็นตลาดที่มื้อนี้งัวหลายครับมื้อนี้ ผมมีเลยจัก3คลิปก็ขอพี่น้องติดตามกันครับเด้อเอาต่อไปเป็นคลิปที่3ครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดี
นี่บอกครับแม่ลูกนี่บอกครับบ่
แม่ลูกจักบาทเขียวบอกราคาเป็นไง
เอาของห้อยเขียวบ่โอ้สวัสดีครับห้อยเขียว โอ้ใหญ่ๆเลยบาทนี่ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
แม่หัวโล้นๆห้อยบ่แม่นเขาบีบี
ครับ
โอ้ยสายตาเขาไปเขาร้านซ่อมเลย <laughs> เปิดเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูกบาท
เปิด65ครับ
65,000เนาะ
ครับผม
เอา เข้าบ่อยก็มีบ่อยู่เดี๋ยวนี้ เอา คือแม่นเด้อ
<laughs> มันคือบ่ไหล
ไอ้
ไหลละบานนี่อยู่
คือแม่นดีแต่เนาะ เอาเพิ่นกำลังคล้องงัวครับก็เลยสารวนกันจักหน่อยเด้อ กำลังคล้องงัวกับสารวนกันจักหน่อย 65,000แม่ลูกเนาะ เป็นลูกตัวผู้ ตัวเถิกใหญ่รูปหล่อๆนี่เนาะเป็นลูก2หรือลูก3เพิ่นครับนี่
ประมาณลูกตัวที่สาม
ประมาณลูกตัวที่3เนาะ ลูกตัวที่3เด้อเอาหนาๆตันๆลูกเพิ่นเด้อเอานี่สูง130แล้วเนาะนี่เนาะ ลูกเพิ่นเนาะ แม่เพิ่นบักใหญ่เลยนี่เอาเครื่องดำๆหางยาวๆแม่เพิ่นนี่สูง แม่ได้น่ะแม่ได้หูจักได้เด้อ หูจักได้เด้อโตน่ะ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่ผมก็เด้อ แม่สูงเท่าไหร่ก็150เนาะ เอาแม่ลูก3นะครับท้องว่างเนาะ
ไอ้เสื่องนะครับเสื่องแล้ว
เอาผสมแล้วบ่
ครับผม
150ขึ้นได้เอาผสมจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ผสมได้
เป็นท้องที่3 เนาะ
เดือนนี่แหละครับครับผม
โอ้ได้เดือนหนึ่งเอาเป็นผสมครั้งที่3เอาได้เดือนหนึ่ง ทานรอบเนาะผสมผู้ใดครับบัดนี้
31เราครับ
KF31 คือเก่าเอาลูกพ้น KF31 บ่
ครับผม
เอาในท้องกับ KF31 ได้เดือนหนึ่งแล้วเบือเรื่องได้เด้อสวยเลยนะครับเต้านมดีเอา ให้ลูกดีเนาะเต้านมไหลรัวไหลลวงเลยลูกสมบูรณ์ดีขนาดว่า KF31 เด้อ
ปูนครับ ดี
เอาลำตัวยาวดีครับแม่นี่เด้อเอาแข้งขาใหญ่ แข็งแรงครับเครื่องดำเด้อเอา ผสม KF31 เป็นท้องที่3อันนี้เป็น KF31 กันลูกไส้เนาะ65,000นะครับเด้อหนาๆตันๆนี่เอา65,000เอา65,000ได้โคมเดียวบ่ครับบ่ ห้อยเขียวโคมเดียวนี่บ่ อันนั้นแม่นบ่นี่ แม่นบ่ทางพี่ บ่
บอครับเบิร์ดครับ
เอาเบอร์โทรครับบาทนี่
065
065
3199
3199
168ครับ
168 65,000ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เด้อห้อยเขียวเด้อครับนี่
ครับ
ห้อยเขียวจากอำเภอโพนทอง
ครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พ่อใหญ่ป่านเมื่อเราบ่เงินนี่ พ่อใหญ่ป่านเมื่อแล้วบ่ห้องท่านบ่ครับบ่
บ่ครับ
ห้องผู้ใดครับเนี่ย
น้องลูกบ่
ยายป่านเมื่อแล้วบ่ ยายป๊อก ยายป๊อก เมื่อแล้วบ่ครับเมื่อแล้วบ่ โอ้ขายหมดแล้วโอ้นี่ก็ขายแล้ว
อันนี้ของไอ้พ่อใหญ่ เข็ม
ไปทางไหนพ่อ เอาเพิ่นไปรถแล้ว พ่อใหญ่ปื้อ พ่อใหญ่ดับ มีอะไรบ่ ใส่ง่วงยายดาบอยู่ใส่มีบ่
เป็นเสียได้พันน่ะ
ฮะ เป็นเสีย
งัวไผงัวเสียหลองงัวเสีย
โอ้ง่วง เสียหรือเสีย
ตะกี้กันเขาใส่ตัวสลับเด็ด
<laughs> ใส่โชคพรใช่
โอ้ควันใส่มีแต่จังซี่ครับ
ฮะ
มีแต่ของมา
ใส่
นี่เดียว
ดำๆนี่
แม่นครับ
เป็นตัวผู้ทั้งหมด
ตัวแม่ตัวนี้
โอ้ตัวแม่ตัวใดตัวแม่นี่
ผู้นี้ไว้33ครับ
ไปเป็นคู่บ่
แม่นครับ
แม่ครับ แม่ตัวผู้ตัวแม่
นี่ตัวแม่
โอ้ตัวแม่นั่นตัวผู้ ไปน้ำกัน
ไปน้ำกัน
33,000
ครับ
เพิ่นเป็นคอกเดียวกัน 33,000 33,000นะครับอันนี้ตัวผู้ ประมาณจัก120นี่ละ ตัวเมียก็จัก120เอา 33,000กับคู่นี่ต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้เนาะ 33,000นี่ ตัวไหนอีกครับบัดนี้หมด โชคพรชัยฟาร์มเหลือเท่านี้เนาะ เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
080
080
973
973 5458โชคพรชัยฟาร์ม ขอบคุณหลายครับ ยายเสิร์ช ยายเสิร์ชยังเป็นอันเดิมอยู่บ่ เป็นอันสมเด็จบ่ โอ้ใส่ตัวไม้นี่บ่ เออนี่ตัวไม้นี่แม่ลูก
16แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่36แม่ลูกลูกแม่36ลูกแรกเพิ่นบ่ครับนี่ แม่ลูกแรกเด้อเป็นลูกตัวเมียนะครับลูกแรก แม่ขาวขาวให้สีแดงดีเลยเอาสูงประมาณ140ได้เด้อ บือลึงได้เอาบ่มีตำหนิหยังเนาะแข้งขาเฉยๆเนาะ36,000ต่อรองได้ แม่เป็นบามันลูกกับบามันนะครับ นี่ครับ140บวกได้เอาหางยาวแม่นี่หางยาว หางยาวหางยาวนี่ครับ บ่มีตำหนิยายเสือเนาะ36,000 36,000เด้อ ตัวนี้แม่นบ่นี่ โอ้ตัวนี้23แม่นี่23 แม่สาว 23,000 สูงประมาณจาก140ขึ้นได้ครับมือเรื่องได้ เอา 23,000นะครับน้ำตัวดี เนื้อหนังดี แข้งขาดีบ่มีตำนี้นี่นะครับเด้อนี่ นี่ครับเป็นบามันนะครับเด้อสวยๆ เบิดเนาะยายเสือเนาะ เอา36แม่ท้อง4 เดือนแล้ว ท้องที่สองบ่หรือสามแล้ว ท้องที่สอง4 เดือน ผสมไผ่4 เดือนนี่ โค้มโตบ่4 เดือนอ๋อโค้มโต4 เดือน เอาแม่ลูกสองเลยนี่คือตัวที่สองครับนี่ ตัวยืนอยู่นี่คือตัวที่สองนี่ครับเป็นตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียนี่ ตัวเมียนะครับตัวเมียนั่นแม่เพิ่น เอาแม่ลูกนี่36,000เอาแม่ท้องแล้วนะครับเด้อ เอาแม่ท้องแล้วผสมโค้มโตมา แม่ก็ได้130ได้นะครับเอานี่ลูก ประมาณจัก115สี่แห่120นี่ หูสั้นสั้นลองซองบ่มีตำหนิหยัง เอาในราคา36,000 36,000เบอร์โทรเบอร์เดิม เบอร์โทรของพ่อใหญ่เสิร์ชเอา เบอร์เดิม เบอร์โทรเบอร์เดิมเนาะ เอาใหญ่เสิร์ชลงให้เด้อเบอร์โทร เดี๋ยวจะลงให้ ใหญ่ๆห้องผู้ใดครับ ห้องท่านบ่ใหญ่ๆนี่ แม่นบ่ใหญ่ๆมื้อนี้ โอ้บ่ พ่อกำนันบ่ แม่นเจ้าของบ่ครับนั่งอยู่นี่ บ่แม่น ห้อยเป้อห้อยเป้อบ่นี่ บ่แม่นเนาะ บ่แม่น ใส่ห้อยงบอยู่ทางใดมีบ่มื้อนี่
เรื่องของเก่านี่ตัวนี้ไม่พอ
เปิดเท่าไหร่ครับใหม่ๆนี่ แม่สาวแม่สาวห้า สาวห้าแม่สาว เพิ่นเคยเป็นลำปีบ่นี่ เคยอยู่ หายแล้ว เป็นน้อยๆหายแล้ว สูง130บือเรื่องได้ เครื่องสีแดงแต่ว่าเพิ่นเคยเป็นลำปีมาหายแล้วนี่ ชึบ เอา นี่ครับเอาเบิ่งใส่แสงแดดบือเรื่องใดเด้อสวยๆ ชึบ25,000ตัวเดียวเนาะ เบอร์โทรของห้อยงบบ่ หรือเบอร์โทร
ของผมก็ได้
เออ
061
061
071
071
9248
9248
ห้อยไว้
25,000ห้อยไหวเมื่อยบดีคือกัน
น้องพอกน้องพอก
โอ้น้องพ่อบ่ครับบ่ได้เป็นเมื่อยบดีเนาะ
เนี่ย
เอาขอบคุณหลายครับ
ครับครับ
ห้อยสงบโทรหาผู้สาวว่าคือแม่ต้นไม้โทษเลย เอางัวบ่
ใส่ 3 นิ้ว 4 นิ้ว
งัวบ่ เอางัวถามกันเป็นนิ้วครับงัว
เพิ่นสั่งกันให้เอาบันทับกับมือจับใส่ประตู
โอ้บ่ทับ โอ้ยผมนึกว่ามันคุยเรื่องงัวได้เลยใส่แล้วห้อยตีบ่นี่ โอ้กำลังต่อกัน เอาขายกันแล้ว ขายกันแล้วขายกันแล้ว เจ้าของงัวไปทางไหนบ้านนอกแถว เจ้าของคุ้ยทางวัดอยู่เนี่ย เจ้าของงัว
โอ้ยมันออกจากแม่มาน้องว่าทำนี่เนาะ แม่ลูกแม่ แม่ลูกนี่44,000ได้พ่อ
ฮะ
44,000นี่
44,000
ครับผม
ริ้วแดงๆนี่นะ
เออ
โอ้สวยๆนี่
เออ
44,000
ลงขายตามลงได้พ่อ
ลูกแรกเพิ่นบ่ลูกสอง
ลูกสองลูกสอง
ลูกสองแล้วนี่เอาแม่เพิ่นนี่ตลาดสิไหวสิหุ่นๆเด้อครับเด้อ เอานี่เพิ่นหาลูกเพิ่นนี่สีแดงๆนี่เป็นตัวผู้เนาะ
แมน
โอ้ตัวผู้ลูกไส้ผู้ลูกที่สอง ตัวผู้
แม่ม่านนี่ก็ได้ครับ
โอ้แม่ท้องแล้ว
ได้ 2 เดือนแล้ว
2 เดือนผสมไผบานี่
ครับ เดี๋ยวโค้มโตครับ
โค้มโตคือกันเนาะโค้มโต2 เดือนแล้ว
ครับผม
เป็นท้องที่สามเนาะ
ครับผม
ท้องที่สาม 44,000
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับ 137วัดแล้วเด้อ
137ครับ ครับผม
ลูกเพิ่นก็ได้120ขึ้น
ครับ
แม่ลูก 44,000เนาะ
เออ
บ่มีแต่นี้ยังแม่ก็ได้
บ่มี
ท้องแล้วเด้อครับท้องแล้วเด้อ
ท้องแล้ว
หางยาวเนาะหางยาวหางลามโอ้
ครับผมตำนี้ไม่มี
เขาตำราเลยหางยาวหางลาม
ครับ
ดูให้ดูหาง
ด
ดูนางให้ดูแม่
ูนางให้ดูแม่
จะดูให้แน่
ถ้าดูแน่ๆต้องดูถึงแม่ยายอยู่แล้ว
ดูถึงแม่ยายจะเบิ้งให้คักๆเบิ้งพ่อ
ครับผม
<laughs> เข้าคางเจ้าของนี่เตะเข้าโกยของอีแล้วอ้าว 44,000 ได้เด้อ
ครับ
บ่มีตำหนิได้ลูกชายเพิ่นครับแม่ลูกสอง
อันนี้โคมนี่กับซีซีกันได้ครับ
โอ้ 44,000 เอาโคมนี่กับแม่ลูกคือกัน
แม่ลูกคือกันนะครับ
ลูกตัวเมียหรือตัวผู้ครับนี่
ตัวผู้
ลูกตัวผู้
44,000คือกัน
ลูกตัวเมียหมด
เหลือตัวเถิก
<laughs> เอา ห้องพอเพิ่นสองโคมเด้อลูกตัวเมียหมด
ต่อได้วัตถุคมได้พ่อ
ต่อได้หมดตัวโคม 44,000 คือกัน
ครับผม
อันนี้เป็นลูกสองหรือสาม
อันลูกอันโต30ไป
ตัวสามสิไปลูกสองคือกันตัวนั้นเนาะลูกไส้เด้อ
ครับ ครับ
เอาเป็นลูกไส้ลูกสองคือกัน
ครับเด้อเขาก็ได้
เอาตัวนี้ท้องว่างท้องว่าง
3 เดือนเด้อ
ท้องว่างอยู่นี่
ครับ
โอ้สูงแม่นี่เนาะ150บ่นี่
ครับผม
150ด้วยแม่นี่ลูกกำลังกินนมอยู่ ให้ลูกดีให้ลูกดีแสดงว่าน้ำนมดี
ครับ
ลูกสมบูรณ์
ครับ
ไหลลัวไหลลวง ว่ามันเปิดก๊อกบ่นี่อ่างท้องเลือกดี
แต่กี้ขาย 60,000ได้ครับ มื้อนี้มันลงสร้าง
วันนี้เหลือ 40,000 ลด 30% ยังสิลดอีกอยู่ ต่อรองได้บ่มีตำหนิแข้งขา
ครับผม
44,000
ครับปอดเบิด
ผ่อนหมด 44,000
โอ้เดือกันลดให้อีกคือเก่า
คือเก่า
ครับผม
ไปส่งให้พ่อเว้าถือกัน
แม่นง้อหอยไส้ขาย
ขายใจดีใจดีห้อยใจดี หมดเท่านี้สองคม
ครับ
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
เก่งเก่งกดเบอร์โทรให้พ่อนะ
062 143 5217เอาสองโคมนี่เด้อเอาโทรมาของห้อย
หอยเก่ง
ห้อยเจง เอาอันนี้บ่แม่นห้อยเจงบ่นี่
อันนี้หอยไส้เด้อครับ
บ่ห้อยไส้ อันนี้ห้อยเจง
หอยไส้บอนอันเมียบ่ให้ถือโทรศัพท์
<laughs> อาศัยโทรศัพท์ห้อยเจง มานำกัน
ลูกไส้
โอ้ลูกไส้บ่ โอ้ลูกไส้เอาอาศัยโทรศัพท์ลูกไส้ เพราะว่าโทรศัพท์เมียถือ <laughs> อย่าว่าแห้งหลาย
อยากขายเพิ่น
<laughs> อยากขายเพิ่น <laughs> เอาโทรมาเลยเด้อ 44,000 สองโคมเอาต่อรองได้
ต่อได้เบิด
ต่อได้เบิดมือเอาขอบคุณหลายครับพ่อ
ครับผม
ขอบคุณหลาย
ครับ
ปนกันไปเลยบ่
ผมมีโรคขายไหม
ผมปนงัวเอา ปนตัวเดียวนี่แหละ
พ่อพันธุ์ครับลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
ครับ
โอ้สายพันธุ์ดีเก้าเจริญเปิดเท่าไหร่ล่ะครับเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้37ครับ
นี่ถูกๆเลย
ครับผม
37,000นี่นะครับ
ผม
ลูกเก้าเจริญเก้าเจริญลูกเก้าเจริญเอาสูงเท่าไหร่ครับ
130บวกกันดอก
130เอาห้อยโจบ่
135บวกลงไปครับ
3บวกกันนะ
<laughs> อ่องข้อได้
ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียก็ลืมเลย
ตัวผู้ครับตัวผู้
โอ้ตัวผู้เลย
ข้อสองตาแต้มจ้ำจ้ำครับ
ใส่นี่
แจ้มจ้ำนะครับ
แจ่มจ้ำ
ตา
เขาสูตรเลย
อนาคตพอพันเลยครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำเอาบักพร้าวได้พร้าวใหญ่อ่องข้อได้
ขาแข็งดี
ขาแข็งดีสูงเท่าได้
ว่ามันขาสั่ง
ว่ามันขาสร้างพอพันนะครับเด้อ
ครับ
สูงเท่าไรก็โจสูงอะไรครับ
130บวก
130บวก130บวก135คนละเด้อเบิ่งแล้ว
ครับครับครับ
135กว่าเอาดิบันไทย
ครับ
แตกมาย่าบักใหญ่แข้งขาดีบ่มีตำหนิ ถูก
ครับ ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้
ครับ
35,000นี่นะ
37,000ครับผมมองไว้ครับ
โอ้ 37,000 เนาะ 37,000ต่อรองได้เด้อเอาบ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับผม
ครับเอาพี่น้องได้เด้อเอาแถมให้ตัวนึงควายมานี่เอาเพิ่นจูงมาพอดี
ครับครับ
จูงเข้ามาในนี่ก็ได้ทายไปเลยปนกัน
พอพัน
พอพันลูกเก้าเจริญ
ครับผม ครับ ครับ
37,000ต่อรองได้
ครับผม
เอา เบอร์โทร
061
061
080
080
4544
4544
ครับผม
ห้อยหยังครับ
ห้อยเป็กผาน้ำย่อยครับ
ห้อยเป็กผาน้ำย่อย
ครับผม
มองกันเจดีย์สูงๆนะบ่
แม่นครับ
โอ้นะครับเอาตัวมาเลยเด้อลูกเก่าเจริญเลยเด้อ
โอเคครับ ครับครับครับ
แข้งขาใหญ่แข็งแรงดีพอพันละเนาะ
ครับ ครับ
เป็นอายุปีครับนี่
ปีกัวครับ
ปีกว่าเอารูปรอๆเด้อ
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
<laughs> ตาแต้มแจ้มจ้ำ เอาในดำ
ครับ
เอาไปใส่
เดี๋ยวเมียบ้านครับพ่อ
ฮะ
เดี๋ยวเมียบ้าน
เปิดเท่าไหร่
12 12,000
12,000 12,000เลยครับเอาตัวเถิก12,000ห้อยดำห้อยโจ12,000เสียวเมื่อบ้านแล้ว
ครับ
รัดไทยให้นี่แหละ ก่อนเดี๋ยวเมื่อบ้าน
เหลือตัวเดียววะ
เหลือตัวเดียว12,000เด้อนี่เด้อเอาพี่น้องเอาไปเด้อเป็น ชุบตัวผู้นะครับ เอาเบอร์โทรของผู้ใด ห้อยโจห้อยดำเบอร์โทร
เบอร์โทรไป
เบอร์โทรไป
093
093
547
547
2143
2143
ครับผม
โทรมาเลย
ครับ
12,000
ครับผม
12,000ส่วนหรือ500
12,000ส่วนป่ะ
12,000ส่วน12,000ส่วนเอา12,000ส่วนเอายังน้อยอยู่เด้อ
ครับผม
ห้อยดำ คำพักน้ำ ห้อยตี นะครับแม่
เอาไว้เยอะ เฮ้ยซื้อรถเจ้าว่าผิดเด้มันว่าผิดเด้เจ้าซื้อไปนี่
ไหนครับ แม่ลูกแม่ลูก <laughs> แม่ลูกบ้านนี่มื้อนี่ เอาปิดท้ายรายการให้ของ ธัญพรฟาร์มเด้อแม่ลูกแม่ลูก เป็นลูกตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวผู้ ลูกแรกลูกสอง
ตัวที่สองจ้ะ
ลูกตัวที่สองตัวผู้ นะครับเปิดเท่าไรก็อ๋อย
ตัวนี้เปิด30,000จ้ะ
30,000ถ้วน30,000ถ้วนแม่ลูกนะครับลูกตัวที่สอง30,000ถ้วนแม่เพิ่นสูงประมาณจัก 125เด้อหางยาวดีหางลามบ่มีตำหนิแข้งขาเด้อ
125
หางราบดินสูง125เครื่องดำๆนะครับนี่ลูกชายเพิ่นกำลังกินนมอยู่ นี่ลูกชายกำลังกินนมโอ้โอ้ โอ้ลูกชายนะครับเป็นลูกตัวที่สองนะครับเด้อ เป็นลูกตัวที่สองบ่มีตำหนิหยังนี่ เอาหน้าเพิ่นสิเป็นแดงๆอยู่นี่แหละบ่เป็นหยังครับผมรักษาเอาให้ลูกดี30,000ถ้วนเนาะ โคมเดียวบ่ครับบ่ เบอร์โทรครับเบอร์โทร
93
093
552
552
3729
3729น้องอ๋อยน้องอ๋อยจากหน้าคู่ นี่น้องอ๋อยเด้อเอานี่เมื่อนี่เห็นชัดๆเลยนี่ถอดหมวกเลยเด้อน้องอ๋อยสวยๆนี่แหละเอา ขอบใจหลายๆขอบใจหลายเด้อเอา <laughs> เอายายหลองเอาขึ้นรถหรอบ่ ยายหลอง พ่อใหญ่สมชายบ่ของอยู่นี่ ของพ่อใหญ่สมชายบ่ของเอเลี่ยอยู่นี่
มันยังอยู่20,000กับ200บ่ได้งัว
บ่
ไปอันเดียวเก่าเด้อนี่แม่ เดี๋ยว
<laughs> ครับเอา ไหวนะครับตลาดไหวแล้วเพิ่นก็เอางัวขึ้นรถแล้ว เอาท้ายเมื่อตลาดได้3คลิปนะครับคลิปที่3นี่อาจสิ ได้บ่หลายนะครับเพราะว่า เพิ่นเอางัวขึ้นรถแล้วนะครับ เอาพี่น้องเขามาเบิ่ง สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับเด้อเอาเบิ่งแล้วอย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ